อันนี้ที่ถังที่ทิ้งขยะทุกคน ทิ้งขยะ อันนี้เป็น กระดาษแข็งแบบนี้จ้ะ ทิ้งลงไป แล้วนี่ก็เป็น อาหาร อาหาร ทิ้งแบบนี้จ้ะ ปิด แล้วก็เอาถุงกลับบ้าน นี่สะอาดไหม สะอาดเลยสะอาดเลยทุกคน นะ ที่ทิ้งถังขยะ ที่ทิ้งขยะไม่ใช่ที่ทิ้งถังขยะ เราก็ปิดประตู แค่นั้น ไปได้ เด็กชายบักเขียบ
อืม
เด็กชายบักเขียบจะไปไหน
ซื้อรองเท้า
โอ้ไปซื้อรองเท้าอีกแล้ว ทำไมมันเท้ามันใหญ่เร็วจังเลย
ไม่เหมือนอเล็กเลย
โอ้
ซื้ออะไรมา โอ้จะให้ทุกคนดู
จะให้ทุกคนดูซื้ออะไรมา
อืม
ดูห้องนักฟุตบอลนี่ดูไม่ได้เลย อืม อืม โอ้โหได้เปลี่ยนใหม่อีกอ่ะ อืม อืม
แฟนบอยทุกคน
เห็นบอทุกคน เห็นบอให้ทุกคนเบิ่ง
สวยบอทุกคน
อืม สวยบอ
คิดว่าสวยเลย
เหรอ
เมียนี่สีเขียวสีเหลือง
สีเขียวสีเหลือง
มันสวยเลย
เหรอ เอาขึ้นมาอีกอันหนึ่งสิ อือฮึ
Next one.
อืม โอ้โห
Perfect.
เอาเขียบ
แม่
ใครซื้อให้
แม่
แม่ซื้อให้
อืม
ขอบคุณแม่ยังไง
ขอบคุณครับแม่
<laughs> ยังไม่ได้ขอบคุณแม่เลยนะเนี่ย
แม่จะซื้ออะไรให้แม่ครับ
แม่ทิวจะซื้ออะไรให้แม่
อืม
อ่ะ ถ้าแมทธิวถ้าแมทธิวมีตังค์แมทธิวก็ซื้อเองใช่ไหมล่ะโอ้จริงด้วย พรุ่งนี้ใครเนาะจะซื้อเคบับให้แม่กินเนาะ
ไม่อยากเลย Oh my god ไม่ต้องพูดอีหลี
ไม่ต้องพูดดิหลีใคร จะ
Jag kan lägga tillbaka i studion.
ใครจะซื้อเคบับให้แม่กินนะพรุ่งนี้แลกกับรองเท้านะ
Matthew Matthew Matthew
แมทธิวเหรอเคบับมันแค่ร้อยเดียวเองอันนี้มันเท่าไหร่นะ อันนี้มันกี่บาทนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้
โอ้ยไม่อยากพากเลยเนาะ
ไม่อยากไม่ต้องพูดอืม
ไม่ต้องพูดเหรอ
อืม
เอาบิลมาดูก็ได้ไม่ต้องพูดอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เอาเอาบิลมาดูเนี่ย <laughs> เอาเอา เอาจริงๆเลยมากๆเลยนะเนี่ยเอาจริงๆเลยมากๆใช้เงินแม่ไปเท่าไหร่เนี่ยเอาใครเป็นคนรูดเนี่ย
Oh my ว้าวอ่าอ๋อมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่มี
บวกเจ็ดร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกเจ็ดร้อย
อืม
โอ้โห
แปดร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวทำงานอีกหนึ่งเดือนนะกว่าจะได้ไอ้แปดร้อยห้าสิบ
ต้องซื้อเคบับแปดอันให้แม่
ต้องซื้อเคบับแปดอันให้แม่เลยเหรอ
อืม
โอ้นี่คือเอาเคบับมาแลกกับรองเท้าแม่นะเนี่ย โอ้โห มันเยอะจริงๆเลยมากๆนี่เนาะ จะทำผัดหน่อไม้ใส่กุ้งจ้ะหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งนะอันนี้เป็นกุ้ง กุ้งสดๆล้างสะอาดสะอาดทุกคน รสดีนิดหน่อย น้ำตาล ซอสปรุงรส และหอย ใส่ถั่วลันเตาน้ำจ้ะใส่ถั่วลันเตาลงไปด้วยอะไรเอาน้ำมาใส่นิดนึงลูก
นิดนึง
ในหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ นิดเดียวลูก อีกนิดนึงพอ หน่อไม้ฝรั่งนี่ ลวกแล้วจ้ะลวกพอสลดจ้ะทุกคน นี่ เราก็ปรุงรสแล้วเนาะ สีก็จะสวยๆหน่อยทุกคน เสร็จแล้วทุกคน ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งจ้าเดี๋ยวไปจัดจานกัน โอ้โหเป็นตาแซ่บคักจ้ะ กัดใส่จานทุกคน
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลอีกแล้ว
อ๋อผมพูดดีใช่ไหม
มันพูดถูกครับ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
วันนี้อเล็กพูดถูกครับน้ำลายไหลว่ะ
ไม่ใช่ละลาย
นี่จ้ะ แล้วก็มี หมูสามชั้นทอดจ้ะทุกคน เดี๋ยวสิจัดใส่จานจ้ะนั่นละ หมูสามชั้นไม่ได้กรอบมากจ้ะทุกคนเอาแบบนิ่มๆเคี้ยวได้แบบสบายๆเคี้ยว
แม่บอกเคี้ยว อันนี้มันเคี้ยว
อันนั้นน่ะสีเขียวที่แม่พูดในคำว่าเคี้ยว
อืม
เดบิทีอเดวี
It's a difference.
สุกิลิต
นะ
อืม
อ่าผมทาน
น่ากินหมดทุกคน
อืม
ไม่จะคิดว่าน่ากินอีหลีเด้อ
มากินตลอดนั่นละแซ่บตลอดนะแมทธิว
ครับอีหลีเด้อจริงๆเลย
ครับอีลีเดอร์จริงๆเลยมากๆอีลีเดอร์จริงๆเด้อ
ไม่จะเก่งไทยอีหลีเด้อมาก
อีหลี
อีหลีเด้อมาก
เราอีสานเด้อ
อีหลีเด้อ
อืมได้แค่นั้นบ่
อืม
ได้แค่นั้นนะบ่เอิญรุ่นลูกอีสานดอกเด้อ
โอเคชิมชิม
โอ้โหคือคือยืนนี่คือจะจะชิมใช่ไหม
เดี๋ยว
เอาคนละชิ้นได้อ่ะ
Of course. Let's take this one. Oh, I'm your own there. Okay.
เอาดิ
งั้น
นี่ใช่ครับ
อืม Absolutely good. อืม
อร่อยตลอด
แอบทุกครั้ง แม่ทำยังไง
แม่ทำยังไงอ่ะ แม่ก็ใส่เครื่องปรุงเหมือนเขานั่นแหละก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงอร่อย แม่ไม่รู้เหมือนกันก็ใส่เหมือนกันเอง แม่คิดว่าเขาใส่เหมือนแม่นะนะ <laughs> แม่ไม่ลอกเลียนแบบแต่ว่าแม่เอาสูตรของแม่ไงแม่ก็คิดว่าของแม่ใส่เหมือนเขาเขาก็ใส่เหมือนแม่นี่แหละ <laughs> เออ จ้าพี่น้องสองเมนูมื้อนี้ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ ทอดอ่า
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอดจ้ะ แล้วก็ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งนะจ๊ะทุกคนนั่นแหละสองเมนูจ้ะไปกินข้าวแลงกัน
ตำซั่ว
ขนมจีน
ขนมจีน
ส่วนขนมจีนพี่น้อง โอ้
สุดยอดดูพี่ คือสีแซ่บเนาะแม่
ลองซิมบ่สั่น ลองซิมบ่ บ่ <laughs> ทำสวย
อยากให้แม่กิน
อยากให้แม่กินเหรอจริงเหรอ
ครับ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเคียบตักข้าวบ่
อืม
ตักไหม
ครับ ต้องเอาเยอะเพราะว่าข้าวมันแซ่บ
จริงเลยปะ
โอเคทุกคนผมจะบอกครับ
เออจะบอกครับว่าอะไร ว่าอะไรครับ
วันนี้มีวันนี้สวัสดีครับทุกคน
เอา
ครับ วันนี้มีอาหารเย็น
โอ้อาหาร
มีอาหารเย็นทุกวันแต่ว่าวันนี้มีอาหารเย็นด้วย
โอ
โอ้เค
มีอาหารเย็นทุกวันแต่วันนี้มีอาหารเย็นด้วยนะครับมีอะไรครับ
ครับ หมูสามชั้นทอด
โอเค
ผัดหน่อไม้กุ้ง
หน่อไม้ฝรั่งด้วยครับ
หน่อไม้ฝรั่งกุ้ง
ใช่ครับ
ใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่วด้วยใส่ถั่วลันเตาครับ
ถั่วลันเตาด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ก็แม่มีเต่าซั่ว
ตำซั่ว <laughs> เตาซั่วมาจากไหน <laughs> ตำซั่วขนมจีน
ตำซั่วขนมจีนมีหมูสามชั้นกรอบด้วย
โอ้
ก็มีผักด้วย
<laughs> จริงๆนะของแม่เป็นตาแซ่บ
แล้วก็มีข้าว
ใคร
มันแซ่บ
ด้วย
โอ้ มีข้าวด้วย
ครับ
ใครช่วยตักข้าว
ไม่ทิว
อู้หิวยัง
อือหือ
โอเคไปกินข้าว
แล้วครับ กับกินเลย ตักเลย
ตักเลยครับ
แค่เอาก่อน
อาแมท ตักเลยไปให้ให้อเล็กไปทางนี้ก็ได้
โอเค
ก็ข้าวมันอยู่นี่ละ
โอเคได้ครับ of course โอ้นึก glömde jag den där saken.
Tog ju... <laughs>
Bara ta ut แล้วก็ det var för lite
Ja, det gick tillbaka, ja, det stämmer. För du tog ut den först.
ทำให้แม่เป็นไก่นะมี
แม่เป็นไก่
อืม
เออทำไมวันนี้แม่เป็นไก่ เออคือเหรอ
อืม
โอเคตักเลย
อืม
อืม
Nej.
ครับ กินเลย ตักเลย
กินเลยหรือตักเลยหยอง
ตักเลย
อืม
เอ้ no service
เอ้ย
service ได้ก็ตักไปให้พ่อเลย
Men du tar man bort tallriken.
Nej.
เยอะ ไปเลย
Nej, I, I joking with you.
Ja.
Nej, jag fix. No problem. Thank you. Thank you anyway.
เออตักกลับเลยครับ
Får jag bjuda?
Vänta,
ตักเลยตักเลย
vänta.
ให้พ่อตักข้าวตัวเองก็ตักกลับไป
มาที่แม่
เออ
Det, jag vann.
Men alltså, nej!
Nej, okej.
Va?
Okej, vad vill du ha?
อเล็กตักก่อนอ่ะ
Du kan ta den för den närmast jag hade.
ได้ครับ
อืม
Har du bara en?
Ja.
En งอ
อันนี้เอากับช้อนได้
Ja. มีกุ้งด้วย
อืม
Yes, I must have.
Hur mycket man får ta?
Så blir mätt.
Ta allt du kan.
อย่างงี้
อืม อยากกินอะไรเยอะกว่าก็ตักอันนั้นนะครับลูก
อือฮึ
อันไหนกินน้อยกว่าก็ตักน้อยครับอันไหนกินเยอะกว่าก็คิดว่าก็ตักเยอะครับ
Jag kan ta det först när jag flyttar den först.
อืม
That's enough.
ได้ทีละชิ้นน่ะเลย
Ta bara med sked istället.
ตักดีๆเด้เออ
Varför fan inte bara ta med sked?
ก็นั่นน่ะสิ
Mer enklare.
อืม
Varför tog jag så lite?
อย่างนี้ Vi måste spara den där också.
อืม
Ska vi fortsätta?
อืม
Thank you.
Ah.
ตักเอาตักเอา
Okej.
Jag kan ta åt dig.
Titta.
It's not like that.
ผักเยอะ
อืม
กุ้งสามอัน
สาม
ตัวตัว
อ๋อแม่ไม่กินอันนี้เพราะว่าแม่มีตาตำซั่ว
ตำซั่วครับเล็กเออ
ขนมจีน
Ta så Susanne.
เดี๋ยว
Ta inte alla kan bara.
Lyft upp mig.
Du tog med.
อย่างนี้ทุกคน
โอเคกินเลยครับกินเลย กินเลยมาสุ
<laughs> Alexander stop before you say and we have. <laughs>
หมู
อืม
ทุกคนลองหมูก่อนหมดเลย
อือฮึ
Mm.
อือฮึอันแซ่บ
Well, good. I don't know.
แบบอี
Mm.
หมูทอดแบบนุ่มๆไม่ใช่หมูกรอบ
อือฮึ อือฮึ กรอบอร่อยแล้วก็นุ่มอร่อย
เหรอ
อือฮึ
อืมตำซั่วจ้ะทุกคน
เดาซั่ว
หืม
เตาซั่ว
ว่าอะไรนะ
เตาซั่ว
เต้าซั่ว น้อง ซั่วขนมจีน
Okej. Släpp.
ผัก มื้อนึงขาดผักบ่ได้พี่น้องกิน ผักอีหยังก็ตามต้องได้กิน <laughs> เนาะแม่นบ่
But what you have on plate? Can I see?
อืม
Mm.
วันนี้จะลงแทนอาหารแซ่บด้วย มีซุป มันหวาน
แล้วก็แพนเค้ก
Oh, Thursday, pancake. Same I go, I was a driving car today and go through restaurant. Pea soup and pancake. <laughs>
อันนี้ผักโขมจากทุกคน ผักโขมฝรั่ง
Spen Spenat.
อืม
Mm.
เผ็ดบ่
อเล็กเป็นคนใส่พริกให้แม่ ถือมาอย่างเงี้ย ทุกคนพริกแห้งอ่ะอเล็กถือมาจังเสีย บอกสิให้อีแม่กินพริกบอกว่า เผ็ดจน แซ่บมาก
อือฮึ ได้ยินหมดทุกคน ผมเอาพริกไข่แม่
อืม
ครับ
ผมเอาพริกให้แม่แซ่บแล้วค่ะ ขอกินกุ้งหนึ่งตัว
อือฮึ
อืม
ได้ครับ
อืม กินข้าวแรงกันจ้ะ พาแมทธิวไป ซื้อรองเท้าฟุตบอล แป๊บแป๊บ อันใส่บ่ได้อีกแล้วจ้ะ ไปซื้ออันใหม่มาอีกแล้ว เบอร์อะไรนะแมท
ตัวแรก
เออ
สี่สิบสอง
อืม
เบอร์สี่สิบสอง
Ja,
อีแม่กับอีพอใส่เบอร์สามสิบแปดกับสามสิบเก้าพี่น้อง
ผมมีสี่สิบสี่
ใช่
พันประตู
อ่ะ
Big foot.
Mm.
Jo, så min fot ikke så stor ut. Nej.
นายโท ฮะ โทเดวันลังสัมหา มันหาเดบัลลิลิเตกรัน
Jag är också liten.
หัวโปรตีหัวโปรตีนเพิ่นยาวน่ะนะทุกคน ซื้อใหม่จ้ะ
ไม่ชอบเนี่ย
Alltid forskjellig person gjøre samme resept, men ikke være samme.
ไม่จูชอบผักนี่ ผักมันแซ่บ
ขอผักหน่อใหม่นะ ใส่มาให้แม่
อือฮึ
ใส่เลย อืม ไม่เอาซอสนะครับเอาแต่ผัก
เอาอีกบอก
เอาอีกครับ อืมพอ
นี่
อืมอร่อยมาก มีสอบไหมเกียรติ บอกยองมีสอบแล้วตัวเองมีสอบหรือเปล่า
ไม่ได้มี
มีอะไรเออเออใช่หนึ่งชั่วโมงเออ
Jag slutar egentligen fjorton trettiofem idag. Jag kommer hem femton tjugotre.
Slutar det?
Egentligen fjorton trettiofem.
Och kom hem.
femton tjugotre.
Ja, vadå?
Jag vill lägga till ett prov när det är tjugo minuter på lektion.
Vem där ska jag?
Ett prov.
Ja.
Sju timmar sedan.
Mm.
Du ska inte ta telefonen för att ringa hem och säga det.
Telefonen är hemma.
Jo, men egentligen, om man säger så att tänk om jag var där och hämtade i skolan.
Engelsk.
Hä?
Engelsk.
Engelsk?
De snackar engelska.
Åh, sorry.
อืมพรุ่งนี้มีสอบด้วย
Mm.
I mean, if you give, if you give your test to stay longer time in school, you should use it, allowed to use the telephone to call home.
อืม
Because think if someone come and pick you up and sending outside waiting, what happens?
ผักชีเขียวหมูพอง
Mm, egentlig må være sånn. Det ikke kommer. Uh, Du skal ha test tjue minutter før skolen ferdig. Ingen klarer. Og så må være sen. Sen. Lærer må ringe elevene, alle elevene, om at uh, skolen er sen på grunn av vi har test. Det er viktig at skolen må gjøre sånn, fordi elevene har ikke telefon på seg. Hvis mamma står der ute og venter til samme tid du er ferdig, og ingen gir beskjed, betyr at jeg kan skrike for skolen. Hva skjer med mitt barn? Forstår du? Mm. Fordi skolen lager lov om at elevene, du skal ikke ha telefon på skolen. Derfor skolen må passe tid for elevene. Noen ferdig på jobb tidlig for kunne komme og hente barn. Kanskje noen for, for, foreldrene henter barn, lämnar barn hjemme og går til jobb igjen.
ใช่ครับ
Mm-mm. I morgen si det. Eller fikk beskjed fra pappa igjen.
ตรงไหนอีก
กินข้าวอิ่มแล้ว อาบน้ำแล้วเคียบ
อืม
โอ้โห relax time
อืมโอ้ถึงนั่งนี่นี่
โอ้โห นั่งอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อือหือจริงๆ
อืม
จะนอนตอนไหนนี่
ไม่รู้
อืม
อืม
ยองเอ้ย การบ้านเหรอ
มา
เออไว้เย็นอืมกินข้าวอิ่มแล้วอาบน้ำแล้ว เออ การบ้านต่อ จะเอาเอหรือไง เอสิบตัวหรือไง
ไม่
ไม่รู้ โอ้โห